สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับมื้อนี้เดี๋ยวผมจะพาไปทำการเปลี่ยนชุดซ่อมปั๊ม 2T ของ Yamaha นะครับแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปทำการประกอบนะครับปั๊ม 2T ของ Yamaha นะครับในตระกูลเบล100เบล R นะครับเมดนางพญาเมดร้อยเมดซุปเปอร์นะครับเมดตองหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะเบล SL ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นตัวปั๊มเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะโดยปกติแล้วนะครับชุดซ่อมปั๊ม 2T ยามาฮ่านะครับใช้คำว่าชุดซ่อมปั๊ม 2T Y100 นะครับเพื่อนๆนะครับจะมีอยู่ 2 แบบนะครับแบบหนึ่งจะเป็นชุดใหญ่นะครับ แบบที่เป็นชุดใหญ่จะมาพร้อมกันกับ O-ring ตรงนี้ตัวที่ผมชี้ O-ring กันน้ำลงเครื่องนะครับแล้วก็ O-ring กันน้ำมัน 2T รั่วลงห้องคลัตช์หรือว่าห้องเกียร์นะครับเพื่อนๆนะ ตรงนี้ 2 ตัวมาเป็นหลักแล้วนะครับแล้วก็นะครับจะมีประเก็นมาด้วยนะครับ มีประเก็นมาด้วยนะครับถ้าเป็นชุดเล็กนะครับจะไม่มีประเก็นมานะครับเพื่อนๆนะ ในส่วนของนะครับชุดเล็กนะครับก็จะมีซิน2ตัวตรงนี้เข้ามาที่ผมถือมาวางดำๆตรงนี้นะครับนี่นะครับชุดใหญ่จะมาพร้อมซิน2ตัวเล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเราจะซื้อแยกเฉพาะซินตัวเล็กๆ2ตัวนี้ก็มีแยกขายให้บอกร้านอะไรว่าซินรูเล็กกับซินรูใหญ่นะครับเพื่อนดูรูดีๆเห็นไหมนะครับ รูมันจะไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเป็นอย่างที่เพื่อนๆทุกท่านได้เห็นเลยนะครับรูแกนกลางมันจะมีรูเล็กกับรูใหญ่นั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะนี่นะครับซินรูเล็กรูใหญ่นี่แหละนะครับคือตัวการที่ทำให้น้ำมัน 2T มันรั่วออกมาจากปั๊มนะครับไหลอาบเครื่องลงไปหาท่อไอเสียที่เราเห็นกันอยู่นะครับไอซินรูเล็กกับซินรูใหญ่ตรงนี้มันอยู่ส่วนไหนของตัวปั๊มนะครับนี่มันอยู่ใน2ชิ้นที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับ2ชิ้นที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับนี่ดูดีๆนะครับมันจะอยู่ในรู2รูนะครับที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับตัวหนึ่งจะอยู่ในแกนขับนะครับตัวหนึ่งจะอยู่ที่เสือปั๊มนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับซินนะครับมันจะมี2ตัวรูเล็กรูใหญ่ก็เพราะว่าไอ้แกนชักเนี่ยที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับแกนชักที่ผมถืออยู่ตอนนี้ดูดีๆเบิ้งคักๆฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเห็นไหมฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายนะครับแกนมันจะเล็กฝั่งขวาแกนมันจะใหญ่นะครับเพื่อนๆทุกท่านเดี๋ยวพยายามซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับฝั่งซ้ายจะเล็กฝั่งขวาจะแกนใหญ่นะครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวภาพยังไม่เต็มจอนะครับนี่นะครับเห็นไหม ซ้ายเล็กขวาใหญ่ดังนั้นมันจะมีซินตัวเล็กกับตัวใหญ่เนี่ยรูเล็กกับรูใหญ่2ตัวตรงนี้นะครับเดี๋ยวสวมให้ดูนะครับอ้าว ไม่เข้ากล้องเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตอนนี้ไม่ได้มองที่กล้องนะครับผมมองที่หน้างานก็เลยมันก็เลยไม่เข้ากล้องนะเอานะครับ ดูใหม่นะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับซิน2ตัวรูเล็กรูใหญ่มันอยู่ตรงนี้นะครับแกนฝั่งข้างล่างเนี่ยนะครับจะเป็นรูเล็กส่วนตัวเสือข้างบนนะครับจะเป็นรูใหญ่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ดังนั้นนะครับในกรณีที่ว่านะครับ ซิลปั๊ม 2T มันรั่วก็เพราะว่าแกนตรงนี้มันสึกหรอด้วยหรือเปล่าเราก็ต้องทำการตรวจเช็คเพราะว่าแกนขับนะครับแกนขับเนี่ยมันจะเลื่อนสไลด์ขึ้นลงแล้วก็หมุนรอบตัวเอง360องศาเลยนะครับหมุนอยู่ตลอดเวลาชักอยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้แกนของเราสึกเร็วนะครับแกนชักเนี่ยแล้วก็ซีลของเราก็จะสึกหรอเร็วตามอายุไปด้วยนะครับดังนั้นนะครับ ซีลรูเล็กรูใหญ่ถึงมีแยกขายเพราะว่า2ตัวนี้มันจะสึกหรอบ่อยที่สุดนะครับเพื่อนๆนะ ทีนี้นะครับผมก็จะทำการงัดเอาซีลตรงนี้ออกมานะครับนี่นะครับซีลที่อยู่ในแกนขับตรงนี้นะครับซีลตัวเล็กนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นรูเล็กนะครับเพื่อนๆนะครับหาอะไรมางัดออกได้เลยนะครับเพราะว่า ฝั่งนี้นะครับจะเป็นซีลรูเล็กนะครับนี่นะครับรูนะครับตอนนี้มันสึกแล้วมันก็เลยใหญ่นะครับตรงนี้เป็นรูเล็กนะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็ต้องเทียบดูรูด้วยนะครับรูเล็กรูเล็กนะครับอยู่ในแกนตรงนี้นะครับอยู่ในแกนขับนะครับเราก็ใส่ลงไปนะครับเวลาที่เราใส่ซิลลงไปนะครับก็เหมือนเดิมเอาด้านตันๆออกมาด้านนอกหรือว่าเอาด้านตัวหนังสือออกมาด้านนอกนะครับแล้วก็ใช้ด้ามตัวทีกดลงไปให้แน่นนะครับเพื่อนๆอันนี้ตัวทีไม่ได้อยู่ใกล้มือนะครับก็เลยเอาตรงนี้กดลงไปให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับเป็นแนวทางนะครับทุกท่าน นะครับต่อไป นะครับหลังจากที่เราทำการดันซิลตรงนี้ลงไปนะครับเป็นซิลรูเล็กอยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนซิลรูใหญ่นะครับจะอยู่ที่เสือปั๊มนะครับซิลรูใหญ่จะอยู่ที่เสือปั๊มดังนั้นเราก็ทำการงัดออกมาเหมือนเดิมนะครับงัดออกมาเหมือนเดิมเลยนะครับตรงนี้เป็นซิลรูใหญ่นะครับ ซิลรูใหญ่นะครับอาจจะงัดยากสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันอยู่ในรูลึกนะครับทีนี้ก็พอเราทำการงัดออกมาแล้วนะครับก็วางตัวใหม่ลงไปก็เหมือนเดิมนะครับเอาด้านตันๆด้านเรียบๆนี่แหละออกมาด้านนอกหรือว่าด้านตัวหนังสือออกมาด้านนอกก็วางลงไปเลยนะครับแล้วก็ใช้ตัว T นะครับหรือว่าน็อตเบอร์12ทำการกดลงไปนั่นเองนะครับทุกท่านนะกดลงไปให้แน่นก็พอแล้วนะครับ เมื่อเราทำการเปลี่ยนซิลไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับขูดประกงประเก็นเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็จะมาถึงขั้นตอนของการประกอบนะครับเพื่อนๆมันจะมีเทคนิคอยู่นิดนึงนะครับในขั้นตอนของการประกอบนะ นี่นะครับ เวลาประกอบนะครับเอาฐานล่างมานะครับเอาฐานล่างมาแล้วก็เอาแกนขับมาใส่โดยแกนขับนะครับจะมีแหวนรองด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับตรงนี้มีแหวนด้านล่างนะสำหรับแกนขับนะครับเพื่อนๆใส่แหวนเข้าไปแล้วก็ดันลงไปเลยนะครับเพื่อนๆดันลงไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับก็นะครับใส่แหวนบนนะครับนี่แหวนบนนะครับ ตามด้วยแหวนตัวบนนะครับจากนั้นก็เป็นสปริงนะครับก็เป็นสปริงนะนี่นะครับสปริงจะเป็นตัวบังคับตรงนี้ให้มันชักขึ้นชักลงด้วยแหละนะครับให้มันดีดตัวกลับนี่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ใส่สปริงนะ เราใส่แค่แหวนเข้าไปก่อนเฉยๆนะครับอันนี้มาสวมให้ดูเฉยๆนะครับอันนี้ประกอบจริงครับใส่สปริงนะครับพอเราใส่สปริงเข้าไปปั๊บเราก็ใส่แกน นะครับเอาด้านแกนเล็กลงนะครับเพื่อนๆใส่ลงไป นะครับหมุนให้ตรงร่องนะครับหมุนให้ตรงร่องนี่พอตรงร่องแล้วมันก็จะลงไปสุดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เอานะครับประเก็นมาใส่แล้วก็ประกบฐานส่วนบนลงไปนะครับเพื่อนๆพอเราประกบฐานส่วนบนลงไปแล้วนะครับก็ทำการยึดน็อตเบอร์6เข้าไป2ตัวได้เลยนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะ นี่นะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับถ้าใส่ลงไปแล้วรูน็อตไม่ตรงก็หมุนหาได้เลยนะครับทุกท่านนะครับหมุนหาได้เลยนะนี่ล็อกน็อตเข้าไปก่อนให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าไม่มีอะไรยากนะครับเพื่อนๆในขั้นตอนของการประกอบถ้าเพื่อนๆนะครับสั่งชุดซ่อมชุดใหญ่มาเนี่ยจะสบายใจกว่านะครับเพื่อนๆเพราะว่ายังไงเราก็ต้องรื้อแยกส่วนหัวออกมาอยู่แล้วแยกส่วนหัวของปั๊มออกมาอยู่แล้วล่ะ นะครับส่วนมากรื้อออกมาแล้วประเก็นมันจะเปื่อยประเก็นมันจะขาดนะครับเพื่อนๆดังนั้นซื้อชุดซ่อมชุดใหญ่มาจะดีกว่านะ เอานะครับทีนี้เราก็จะมาประกอบชุดควบคุมการจ่ายน้ำมันนะครับเพื่อนๆพวกชุดควบคุมหรือว่าชุดหัวนี่แหละนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะมีสปริงอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะประกอบเข้าไปอย่าลืมใส่แผ่นชิมนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่แผ่นชิมนะมันจะมีแผ่นชิมปรับแกนชักอยู่นะครับเพื่อนๆอยากให้มันชักมากเราก็ทำการถอดแผ่นชิมออกถ้าอยากให้มันชักน้อยนะครับก็ใส่แผ่นชิมเพิ่มเข้าไปนะครับแต่ว่ามันจะมีวิธีการปรับแต่งโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับแผ่นชิมนะครับในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับในคลิปนี้เอาขั้นตอนของการประกอบเข้าไปก่อนนะครับทุกท่านนะอันนี้เป็นการสาธิตนะครับผมยังไม่ได้หยิบแผ่นชิมมาใส่นะครับเพื่อนๆนะ เป็นการสาธิตขั้นตอนของการประกอบก่อนนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะถอดออกมาใส่แผ่นชิมให้เพื่อนๆดูนะตอนนี้ลืมแผ่นชิมนี่ใส่แผ่นชิมเข้าไปปั๊บนะครับ แล้วก็ใส่นะครับชุดหัวปั๊มชุดปรับเร่งปั๊มนะครับดูดีๆตำแหน่งของสปริงนะครับตำแหน่งของสปริงนะครับปลายสปริงมันลงตรงไหนเอ่ยนะครับเพื่อนๆนะดูดีๆนะครับทีนี้เราใส่เข้าไปปั๊บนะครับเราบิดนิดนึงนะครับ เราบิดแล้วก็เราก็ทำการใส่น็อตล็อกนะครับเพื่อนๆใส่น็อตล็อกเข้าไปนั่นแหละนะครับ พอเราใส่สกรูล็อกเข้าไปแล้วนะครับ ต่อไป นะครับก็ขันให้แน่นก็แล้วกันนะครับพอเราขันให้แน่นแล้วนะครับเราก็ทำการเช็คด้วยนะครับว่ามันเด้งดีหรือเปล่านะครับ ในลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการประกอบนะครับชุด เฟืองขับปั๊ม 2T นะครับอันดับแรกเราก็ใส่สลักเข้าไปนะครับใส่สลักเข้าไปอันนี้เคาะเบาๆนะครับ สลักตรงนี้เราจะแบ่งซ้ายขวาให้เท่าๆกันนะถ้าแบ่งไม่เท่ากันเดี๋ยวจะใส่เฟืองปั๊มไม่เข้านะครับต้องแบ่งให้เท่ากันด้วยนะครับเคาะลงไปเบาๆนะครับ นี่สลักตรงนี้นะครับ เคาะลงไปนะครับ ต่อไปก็ใส่เฟืองนะครับ พอเราใส่เฟืองปั๊บนะครับ เราก็ใส่กิ๊บล็อกเข้าไปนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสำหรับการประกอบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลปั๊มน้ำมัน 2T ของยามาฮ่านะครับเพื่อนๆนะ ในคลิปหน้านะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูวิธีการไล่ลมนะครับ ของปั๊มน้ำมัน 2T ยามาฮ่า Y100 ตัวนี้แหละนะครับ เพราะว่าจะมีวิธีการปรับแต่งนะครับ อยากให้มันกินมาก อยากให้มันกินน้อย ชักมากชักน้อยนะครับ มันจะมีวิธีการปรับแต่งวิธีการไล่ลมก็เอาไว้คุยกันในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่นะครับถามเข้ามานะครับว่าปั๊ม 2T ของผมน้ำมันรั่วจะต้องทำอย่างไรนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ